สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะฮะ วันนี้ก็เราจะมาบริจาคสิ่งของน้ำท่วมนะครับที่ขนมาจากกรุงเทพมหานครเลยเป็นศูนย์รับบริจาคขององค์กรทำดีของดร.บุ๋มปนัดดานะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายและแล้วก็เห็นบอกว่าจะต้องมีลงพื้นที่ด้วย ก็เดี๋ยวโอ้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าเตรียมพร้อมลุยมากวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวต้องขอให้คุณกรีนเขาเปลี่ยนชุดหน่อยอีกนิดนึงคือมามาวันนี้คือเราอยากอยากเห็นว่าที่เนี่ยขาดอะไรแล้วก็มีความต้องการอะไรเพราะช่วงหลังอ่ะตอนนี้จะเป็น เอ่อช่วงที่เราจะต้องฟื้นฟูและ อ่าเราก็เลยจะมาดูว่าขาดเหลืออะไรเราจะได้ไปบอกคนที่เขามาบริจาคที่ศูนย์จริงๆว่า โอเคที่เนี่ยเขายังขาดแบบนี้อยู่นะขาดอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาเพื่อจะได้เห็นกับตาของเราว่าที่เนี่ย มีความต้องการอะไรจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ่อตอนนี้ที่เชียงรายเอ่อที่มีผู้ประสบภัยหรือว่าบริเวณที่เขาประสบภัยกันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องเจออะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะว่า จะมีอะไรจริงๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเตรียมตัวก่อนนะคะเพราะวันนี้เราเช่ารถนะเออเช่ารถเพื่อที่จะไป คันใหญ่หน่อยเพราะว่าวันนี้เราจำเป็นที่เราต้องเช่าเช่าคันใหญ่เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักแล้วน้ำมันจะท่วมไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารถ
คือเจ้าของรถเขากลัวเลยนะเนี่ย
อ้าวเราไม่ไม่แต่ว่าเราเราคาดการณ์ไว้ก่อน
เออจะให้รถเช่าดีไหมเนี่ย
ไม่เราเผื่อไว้ไงคะเราไปตรงไหน
พี่ยังเก่งอยู่
เก่งเหรอ
เออเห็นไหม
<laughs> ไม่ต้องเก่งเราไม่ได้ไปขนาดนั้นเนอะ
ไม่เพราะเรานึกถึงว่าเราก็มีรถแล้วเราก็เป็นคนห่วงรถไง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปทำสัญญาเช่ารถแล้วก็เดี๋ยวเราจะยิงตรงเข้าไปที่แม่สายจุดนัดพบของเราที่อะไรนะฮะพี่ก้อย
เราก็นอนที่นี่น่าจะไม่ไกล จ๊ะ
ชื่อโรงเรียนอะไรนะ
โรงโรงเรียนเขาอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ใช่ใช่เอ่อเดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนนะคะเราไม่ได้ไปจุดไอ้นี้นะคะเราไปโรงเรียน
เดี๋ยวกำลังจะไปจุดก่อน
ถ้าเป็นจุดนั้นเขาน่าจะพาเราไปอีกคันหนึ่งอันนี้เราแค่ขับไปเฉยๆ
ใช่ใช่
ทีนี้เอ่อด้วยงบที่เราให้ขององค์กรทำดีเราให้ตอนแรกก็คือทำความสะอาดเนาะเพราะโรงเรียนค่อนข้างจะใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้เราให้มาสองสองงวดทั้งหมดก็แสนหนึ่งประมาณโดยประมาณแต่สิ่งที่ขาดคือคอมพิวเตอร์กับห้องสมุดเดี๋ยวเรามาดูกัน
รื้อรื้อแล้วก็ทำใหม่เขาซื้ออุปกรณ์มา
อ๋อ
ให้ใหม่หมดเลย
ได้เดี๋ยวให้พี่หนุ่มคุยต่อ
ใช่
เพราะจะได้ได้มาลงที่นี่
ถ้าถ้า Lenovo เขาก็เขาบอกเขาจะจัดการให้ทั้งหมดค่ะไม่ต้องห่วง ถ้าเรื่องคอมหนูไม่ห่วงแล้วทั้งนั้นองค์กรทำดีมาแล้วก็ให้บุ๋มเป็นคนเลือกโรงเรียนให้
ค่ะ
เราก็เลยเลือกที่นี่เพราะเขาโดนหนักเพราะว่าเรารู้สึกผิดตอนที่แบบเรามาไม่ถึงเขาอะคือปัญหาคือว่าสมมุติเราเข้ามา แต่ตอนอพยพออกก็อันตรายกับเด็ก คือเราไม่สามารถเอาชีวิตเด็กไปเสี่ยงกับน้ำอย่างนั้นได้คืออย่างพวกเราเป็นกู้ภัยความขึ้นมาเรายังมีวิธีของพวกเราแต่เด็กอะไม่ได้ เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วมันมืดด้วยเนาะสมมติเด็กไหลตามน้ำปุ๊บมันคือจบอะเออเราก็เลยแบบเฮ้ยถอยก่อน วันนั้นคือแบบหืมคือน้ำป่าดีๆนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวประสานโทรหาพี่หนุ่มเอา Lenovo ให้จัดการให้เสร็จเรียบร้อย อยากได้ยังไงบ้างคะเอาแจ้งให้หน่อยอยากได้หนังสืออะไรยังไงบ้าง
ใช่ใช่ ไอ้นี่ด้วยหมายถึงว่าบอกชื่อโรงเรียน
อ่าตอนนี้ที่อยากได้นะคะส่วนมาก
เอาดังๆลูก
ส่วนมากเด็กที่เนี่ยค่ะเขาจะชอบหนังสือนิทานนะคะ
อ๋อหนังสือ
ค่ะ
หนังสือ
อืม
นิทานโอเค
นิทานชอบมากเลยค่ะ
เด็กวัยไหน
วประถมค่ะตั้งแต่
ประมาณ
ประถมลูก
ปหนึ่งถึงปหกค่ะ
นิทานประถม
ก็ เอ บี ซีก็เด็กไปแล้วลูกเออเด็กวัยประถม
เด็กวัยประถม
จะได้ประกาศรับหนังสือเอาช่องเก้ารับก็ได้ถ้างั้นน่ะ
ถึงปหกนะคะ
ได้
เออกับ Python อันนั้นอันนั้นที่ครูว่าเอาหนีมาได้ แต่ชั้นล่างๆคือของเด็กๆหายหมดเลย
คือชั้นชั้นล่างนี่โดนหมดครับ
หนังสือนิทาน อืม
แต่โชคดีที่เราอนุบาลอยู่ข้างบน
อืม ตรงโรงเรียนเมื่อกี้ โรงเรียนเหมืองแดงนี่เป็นจุดที่ น้ำแรงมาก นี่ชาวบ้านเขาก็เริ่มแบบว่าเคลียร์พื้นที่กันไปบ้างอะ โอ้โห นี่มันเป็นตมอยู่เลยอะ
นี่เราเรามีเรามีคนนี้เราสบายแล้วค่ะ
คุณบุ๋มเปิ้นขอว่าเราขอทำเพราะว่าเจ้าหน้าที่เปิ้นไป
ค่ะ
ในนั้นหมดอ่ะ
นี่เนี่ยหันหันหันกล้องไปดูหันกล้องไปดูนี่นี่
แล้วก็ ของก็นักขนาดเนี่ย
พี่เป็นใครพี่เป็นใครพี่เป็นใครบอกก่อน
ประธานสภาสท
นี่ประธานสภาสท
โอ้มันไม่ต้องบอกตำแหน่งกันครับ
เกณฑ์คนได้ทันที
ยังยังเป็นจิตอาสาอยู่ครับ
เกณฑ์คนได้ทันทีมีจิตอาสามาทันทีเลิศตรงนี้เราสบายแล้วครัวนี้โอเค เอาละ
เอาเอาหม้อที่เป็นไฟฟ้านะหุงก่อนอ่ะ
เป็นมรรคทายกด้วย
เป็นไงล่ะครับบาส
สุดยอดเลยครับ วันนี้มาเป็นเด็กโบกรถครับ
<laughs> เหนื่อยไหมล่ะ
ก็ชิวๆได้อยู่
ครั้งแรกของการทำครัวของคุณกรีนนี่ขนาดยังไม่เต็มวันและมื้อเย็นนะ
ใช่
แค่มามื้อเช้า
แค่มื้อเช้าเนาะ มื้อกลางวัน
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้าง
บอกเลยร่างจะแตกมาก ปวดเท้ามาก แบบ <chuckles>
คือหลาย
เข้าใจคนอยู่หน้างานอะ
คือคือหลายคนบอกว่าเอออุ๊ยถ้าลงพื้นที่จะหนักมันก็หนักอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดคุณกรีนตอนนั้นนะแค่ไปแจกของยังไม่ได้เกี่ยวกับอพยพคนนะ
ใช่ ใช่ ๆ ถูกต้อง
อ่า อีกแบบหนึ่ง วันเนี้ยให้ทำครัว
อืม
เป็นยังไงคะ
โอ้โฮ เหนื่อยมาก
ค่ะ
<chuckles> บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆใช่ๆ
ไอตอนไอตอนทำอะยังไม่ค่อยรู้ตัวเพราะมันทุกอย่างมันจะเพลิน
ๆ เพลินมาก เดินไม่นั่งเลย งงตัวเอง เดินไม่นั่งเลย
บอกเลยว่ากล้ามเนื้อร้าวนะการทำครัวเป็นเป็นงานที่หนักมากนะคะโดยเฉพาะครัวที่เป็นพันๆกล่องแบบนี้วัน่นี้ตอนแรกที่เราคุยกันเมื่อคืนสี่สี่ร้อยกล่องเองนะที่เราคุยกับแม่ครัวของวัดเราไม่รู้ว่าจะมีอาสาสมัครมาเยอะขนาดนี้และเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาขอเราเยอะขนาดนี้กลายเป็นว่า
ใช่ ใช ประมาณ อืม อืม
ทั้งทางภาครัฐทั้งอะไรขอเราหมดเลย
อืม
ขอเราหมดเลยทุกทัวร์เลยก็เลย กลายเป็น สองพัน กว่ากล่องแล้วที่ตอนแรกตอนนี้ยังผลิตไม่หยุด
ใช่
นะคะ
คิดดูว่าไม่กี่ชั่วโมงเนาะเราได้สองพันกว่ากล่องคือเก่งมากแบบ Amazing มาก
ใช่ เก่งมาก เออ แล้วก็มีอาสาสมัครมาจากไหนไม่รู้มืดฟ้ามัวดินแถมยัง
อืม
ในส่วนของคนที่มาบริจาคของ
ใช
เขาดูตาเพจแล้วเขาก็เอาน้ำมันมาให้เอาหมูมาให้
่
คือวันนี้ตลาดอ่ะมันไม่เปิดขายค่ะ เนื่องจากน้ำท่วม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเราหาเท่าที่หาได้มื้อเช้าเลยต้องไปข้าวไข่เจียว อันนี้พูดตรงๆแต่เราก็อัดแบบไข่เจียวแบบแน่นๆนะ
อืม
แน่นๆกล่องแต่แบบว่า
ใช่แบบ เบิ้ล
ตอนหลังเริ่มมีหมูเริ่มมีอะไรหูดีใจมากเลยเนาะ
ใช่ มีหมูมีผัก
โอ้ ใช่ ดังนั้นทำอีกไหมคะ
มีค่ะทำ
ทำค่ะ <laughs> อยากทำค่ะ ถ้ามีเวลาก็ยังจะมาเหมือนเดิมมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คือต้องขอขอบคุณเนาะก็คือคนแบบมาบริจาคของก็เยอะมาก คนมาช่วยงานก็เยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย คนไทยไม่ทิ้งกันจริง ๆ แบบว่า Amazing
วันนี้เห็นวันนี้เห็นพลังแล้วนะ
ใช่
ใช่พวกแม่ๆเขาบอกว่าหูดูบารมีของคุณบุ๋ม
เห็นพลังแบบ
เพียงแค่โพสต์แป๊บเดียวของมาแบบทุกคนเขาตกใจ
ของมา
ถังน้ำแข็งสี่ห้าถังไม่พอแต่ก็คือ
ของขายได้ขาย ของน้ำแข็งได้น้ำแข็ง
แต่มันก็ออกเร็วมากค่ะบอกเลย เพราะว่าเราทำตลอดเวลา
ใช่
คนผัดไม่ได้กินข้าวกันน่ะ ก็คือเหนื่อยแบบบางคนแต่เขาอิ่มบุญเนาะ
นี่ขนาด คนที่ช่วยงานอยู่ตรงนั้นเกือบสองร้อยคนนะ
ใช่ค่ะ
ใช่เยอะมาก
เกือบสองร้อยคนนะ
เยอะมาก
นี่คือจากครัวเล็กๆของเราที่เมื่อคืนวางแผนกัน กลายเป็นคนที่ใหญ่สุดในเชียงใหม่
ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่แล้ว ที่ซึ่งทุกคนแบบมาเอาเนาะมาเอาข้าวมาเอาข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออ
สองร้อยคน แต่ถ้าให้เราทำให้สองพันกล่องเราทำไม่ไหว
อุ้ยแต่มีเยอะมากที่แบบว่าไม่ได้กินข้าวหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้
อืมอืมอืมแต่
สองวัน
ได้ระวังค่ะว่าน้ำจะท่วมไม่นานนะคะ
ใช่
เนาะ
ใช่ให้ให้เขาได้แบบกลับมาใช้ชีวิตปกติเนาะ
ขอให้ผ่านวิกฤตไปโดย่เร็วนะคะ
ใช
สู้ๆค่ะ
จบทริปนี้แล้วนะครับ กรุงเทพ เชียงราย แม่สาย แม่สาย เชียงราย เชียงใหม่ กรุงเทพ สองวันหนึ่งคืน คุ้มเวอร์ รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ร่างจะแตกมากเลย
ท่าทางอิดโรยไม่ไหวแล้ว ขาปวด ตอนนี้ขาล้าละ ใจสู้ แต่ตอนนี้ตาไม่ไหวแล้วจะหลับจะไปนวดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เชียงรายกำลังเคลียร์อยู่ แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมที่เชียงใหม่ก็โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป แต่ว่าจริงๆอยากให้หายไวๆนะ เออเนาะ อยากให้น้ำลดลงไวๆ แล้วก็ขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย